ดีค่ะเพื่อนๆทางช่อง YouTube Surapa Channel นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านค่ะ ร้อนมากเลยหลังจากไปเก็บมะไฟมานะคะ ร้อนมากเลยค่ะ เหงื่อไหลใครย้อยกลับมาถึงบ้านเรียบร้อย สวัสดีวันหยุดนะคะ วันพักผ่อนค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะมาดู สิ่งที่ปลูกไว้รอบๆบ้านนะคะ ปกติก็จะถ่ายลงคลิปนะคะ แต่วันนี้ก็จะทำการไลฟ์สดให้ดูค่ะ ปกติไม่ค่อยไลฟ์สดนะคะ แต่วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สด หน้าก็สดด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่การไลฟ์สดอย่างเดียว พามาดู ขนุนลูกใหญ่มากค่ะ ดู ดูใกล้ๆนะคะ มาชมขนุน ลูกใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้มีลูกเดียวนะคะ นี่ ข้างบน ดูนะคะ อันนี้แหงนตามนะ แหงนตามเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทางช่อง Surapa Channel ค่ะ อันนี้มาถึงบ้านที่อุบลแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด ก็พามาชม พืชผักที่ปลูกไว้นะคะ ร้อนมากเลยค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ ตอนนี้ หลังจากที่เรากินข้าวกินปลาเรียบร้อยเสร็จ แล้วนะคะ ก็มาดู สำหรับวันนี้นะคะ มันก็จะมี จะพาเดินดูรอบบ้าน แล้วก็พาไปดูลูกสีข้าวนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามานะคะ อันนี้รอบๆบ้าน คนไม่ได้มาจนแบบว่าดอกไม้อะไรโตหมดนะคะ ส่วนตรงนี้ต้นน้อยหน่าที่อยู่หน้าบ้าน ต้นน้อยหน่าหน้าบ้าน โอ้โห เอาแล้ว มองไม่เห็นแล้วหนึ่ง ก็กำลังติดลูกนะคะ น้อยหน่ากำลังติดลูกเลยนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอสลับกล้องให้ดูดีกว่านะคะ อ่า นี่นะคะ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ คนที่เข้ามา ดู น้อยหน่ากำลังติดลูกเยอะเลยค่ะ แต่งกิ่งไว้เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้กลับบ้านมาสามสัปดาห์ ผลงานตามที่เห็นเลย เดี๋ยวที่ภูมิใจมากก็ไม่ใช่แค่น้อยหน่านะคะ ปลูกแตงโมไว้สองต้น แต่ว่ามีอยู่ต้นหนึ่งอะ ออกลูกกำลังโตเลยค่ะ นี่ แตงโมโตแล้ว โตแล้วนะคะ แตงโม ปลูกด้วยเมล็ด แบบประคบประหงม แต่ว่าคนไม่ได้มาอยู่ รอดพ้นจากปากไก่ปากอะไรเรียบร้อยนะคะ ไปดูโซนด้านนู้น เขากำลังสีข้าวนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเครื่องสีข้าวก็โทรมาสั่งจองได้นะคะ สินค้าที่มีที่บริษัทตอนนี้ก็มีอยู่ สองรุ่นค่ะ ก็คือรุ่นท็อปแกรน กับรุ่น ท็อปฟังก์ชันนะคะ ราคาจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นท็อปฟังก์ชันราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ท็อปแกรนจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ตอนนี้โซนหน้าบ้านรกมากค่ะตอนนี้ ตอนนี้กำลังสีข้าว อันนี้ข้าวที่หนึ่งนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเจ็ดฟังก์ชัน นี่เป็นข้าวที่หนึ่ง แล้วก็รุ่นเนี้ย ภาคที่สอง โอเคค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ